สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official ครับผมพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้อง เบิ่งเขาออกห่วง เขาออกห่วงเป็นพวงกลม อืม ถึกสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่ป้า ทั้งทาบาลละ อุ้ยมีความสุขหลายพี่น้องนะครับ เขาออกห่วงแล้วนะครับผมเขาออกห่วงแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็สิได้เกี่ยวแล้ว อีกเดือนสองเดือน คุณพี่น้อง ก็สิพ่อได้กินได้อยากอยู่ตัว คุณพี่น้องงามบ่ สวยงามมากเลยครับ งามงามงาม สวยงามมากเลยนะครับวันนี้อากาศดี มาเลาะไห่เลาะสวนนะครับคุณพี่น้องพุด บุญคุณเขาอย่าลืมเด้อพี่น้อง บุญคุณเขาเฮา บุญคุณเขาบุญคุณน้ำ อ่ะพุด เขางามงาม กำลังสวยนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องดูบรรยากาศนะครับช่วง สายๆนะครับ พี่น้อง งามงามงาม โอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่ กำลังงามไปเบิ่งทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็งามอยู่พี่น้อง งามเป็นบางหม่อง ช่วง สายๆนะครับ พาพี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเอาได้ซ้ำใดก็เอามันเพราะว่าปีนี้หวานนะครับปีหน้าจังสีดำ ปีนี้ทำนาหวานนะครับ ปีหน้าจังสีดำพี่น้อง กำลังออกห่วง โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำเต็มไหหน้า คุณพี่น้อง เดี๋ยวก็ไปเบิ่งอัน เขาตึกแหพี่น้องโอ้ ในภาพพี่น้องไปเบิ่งเขาตึกแหพี่น้องเขางามงามคุณ เขาออกห่วงแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว หน้าเกี่ยวไม่มีเจ้าเลยคนงามโธ่เอ้ยแล้วใครจะมา ตะวันลับลงปลายยางพี่ยืนข้ามควรคนเดียวเลี้ยวหาน้อง โอ้หน่อไม้ออก อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่ะนี่ พี่น้องนะครับผมโอ้ยเขางามงาม บรรยากาศดีครับพี่น้องอีสานบ้านเฮา สองสามมือสามสี่มือจังได้มา สถานการณ์ ที่ได้ใส่ปุ๋ยอีกแล้วนี่ กำลังแตก ตรงนี้เริ่มหกแล้ว โอ้มักซิดาครับพี่น้อง มักซิดาก็แตกนะครับน้อยหนาก็แตกนะครับ น้อยหนาก็แตกแล้ว น้อยหนาก็แตกแล้ว หญ้ากระไร อ่อนซ่อนเขาพี่น้องเอ้ยพี่นาสีดำ ดำเอาแบบคักๆถ้าดำในรอยก็สอบนะพี่น้อง เขาเฮา อยู่ให้อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน พูดทางพี่น้อง กำลังงาม ออกห่วงแล้วพี่น้อง เขาออกห่วงแล้วเป็นพ่วงกลม ถึกสายลมลมเป็นลาว ย่ามหนาวนี่แห่งสิ สำบายเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีแท้ย่ามหนาว แต่ว่าฮันสิได้ไปล่ำบ่ ปีนี้ฮันสิได้ไปล่ำบ่ล่ะพี่น้อง คือบ่ล่ะคือบ่น้อคือบ่น้อ สิได้ไปล่ำบ่ โอ้มักนาวไหม มันซ่อนเขาพี่น้อง ผุดปาด เมื่อกี้ข่อยมาทางใด จังสิบ่มีน้ำ บ่ได้ใส่บูทมาเด้อมื้อนี้ ผุดมักนาว เดี๋ยวสิมาเก็บบักนาวอีกพี่น้องพุ่น หล่นถิ่มปาดหน่วยใหญ่คัก พี่น้องพุ่น บักนาวสมัครส้มโอ หน่วยใหญ่คักพี่น้อง สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอด โอ้ยบักนาว สะออนบักนาวครับ คือถอดผู้ตายเสียดายผู้ย่างเด้ ผู้ตายเพิ่นปลูกไว้ผู้ย่างก็สิได้ตามเพิ่นไปนั่นล่ะ เอาแต่ก็ เขากำลังงามเขากำลังงาม
ว่าว่าจะมุดน้ำได้มันบอก
โซกันยังน้อทางพุ่น
น้ำได้มันบอก โอ้ผมมีปัญหา
ดอกแค มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค นี่ก็ต้นมักยม ต้นแล้วก็ต้นมักยม นี่ก็ต้นลำไย เอ๊ะลำไยมีหน่วยหนึ่ง ลำไยก็มีหน่วยหนึ่งพี่น้องพุ่น โอ้โอ้ มักลำไยมักลำไยนี่ ลำไยออกหน่วยหนึ่ง เออ เฮ็ดเบียกเพิ่นแล้วเนาะ เอาไว้เอาไว้เหรอ ฮะ
แม่พูดท้องห้างงามขนาด
ใส่
ต้นไม้ใหม่
โอ้มันไปเฮ็ดพุ่นว่าปีนี่
งามไม้ขนาดเลยพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เฮีย ห้างนกหยังก็เหรอ กูปีมันเฮ็ดต้นนี่ได้ เนี่ยกูปีมันเฮ็ดต้นมะกอกนี่ โอ้ยจิถาเอามันหล่นพี่น้องพุ่น มีแต่รังสวยๆเลยเห็นไหมเนี่ยรังนก ห้างนกหยังก็ยายลอย
ทั้งนกกระเจี๊ยบ
ห้างนกกระจิบเนาะ
กระจับ
อืม เดี๋ยวเราสิอัน เดี๋ยวจังพาพี่น้องไปเบิง ห้างนกกระจิบพุ่นครับพี่น้องงามงามเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวมันก็หล่น สามสี่ห้างพุ่นพี่น้องปกติมันสิเฮ็ดอยู่ห้างต้นนี้เด้อพี่น้องนี่ เอาขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL อยู่หันเย็นเย็นนั่นน่ะ
เอาเอาอย่านั่งนั่ง
ลำไยลำไยไหทองคำ แกงหน่อไม้ปิ้งปลาเนาะบัดนี้เนาะ
แม่
ตึกแม่
ฮะ
ตึกแม่
ลูกยัดขาป้างาอยู่
โอ้เราสิมาแล้วบ่
เออต้องให้กูทำมัง
โอ้เออเล่าเล่ารับสายเหรอบ่ เล่ารับสายเหรอบ่บ่
ยัง
โอ้ย โอ้ยต้นคาพี่น้องต้นคา เมื่อวานพ่อใหญ่เตี้ยวได้ต้นหยังมาในกบ
ต้นมะม่วง
หมกย่อมเนาะหมกม่วงหมกย่อมหมกขามเทศเพิ่นได้มา
เราไปได้มาแต่ไสวะ
บัดทงเด้
บ่
เออเขาให้พละหาต้นหาต้น
ห่วย โอ้ยไผสิจัก
เนี่ย ใหญ่เสงพาไปเอา
บ่
อืม
โอ้ย
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ผ้าเลาะเบิงเข่าซื่อๆพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ